ใครว่าจบแล้วเผย 2 สาเหตุแมนยูสอบปิดดีลราสมุส ฮอยลุนด์ไม่จบใน 48 ดชม แม้บรรลุข้อตกลงส่วนตัว เดลีเทเลกราฟสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษยังไม่สามารถปิดดีลคว้าตัวราสมุส ฮอยลุนด์มาจากอตาลันตาทีมในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีได้ในเร็วๆนี้แม้มีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กวัย 20 ปีได้แล้วก็ตาม สำหรับสาเหตุข้อที่ 1 เนื่องจากอตาลันตาไม่ต้องการให้แมนยูพ่วงนักเตะบวกเงินในข้อเสนอโดยต้องการเพียงเงินค่าตัวของราสมุส ฮอยลุนด์เต็มจำนวนเท่านั้น ซึ่งมีรายงานว่าถูกตั้งไว้สูงถึง 60-85 ล้านปอนด์ 2,640 ล้านบาท อย่างไรก็ตามแมนยูเพิ่งปิดดีลคว้าตัวอองเดนโอนานาผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่มาจากอินเตอร์มิลานและเป็นการเสริมทัพรายที่ 2 ในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ ต่อจากเมสันเมาท์ที่ย้ายมาจากเชลซีซึ่งปีศาจแดงต้องจ่ายค่าตัวก้อนแรกของทั้งคู่รวมกันแล้วสูงถึง 98.8 ล้านปอนด์ 4,347.2 ล้านบาท ทั้งนี้ค่าตัวรวมของเมสันเมาอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์โดยจะจ่ายก้อนแรก 55 ล้านปอนด์ขณะที่อองเดนโอนานามีค่าตัวรวม 47.2 ล้านปอนด์แบ่งเป็นเงินก้อนแรก 43.8 ล้านปอนด์ ส่วนสาเหตุข้อที่ 2 เดลีเมนสื่อดังอีกสำนักของอังกฤษเปิดเผยว่าแมนยูมีงบเสริมทัพในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แค่ 120 ล้านปอนด์ 5,280 ล้านบาทเท่ากับว่าแมนยูเหลือเงินหลังจากการคว้าตัวเมสันเมากับอองเดนโอนานาเพียง 21.2 ล้านปอนด์ 932.8 ล้านบาท ทำให้แมนยูต้องขายผู้เล่นที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือเอริกเทนฮากออกไปก่อนเพื่อเพิ่มงบเสริมทัพอีกอย่างน้อย 40 ล้านปอนด์ 1,760 ล้านบาท โดยนักเตะที่อยู่ในข่ายถูกลดซัมเมอร์นี้ประกอบด้วยแฮร์รี่แม็กไกวร์เฟสแอนโทนีอีแลงกาอเล็กเตนเลสสกอตแม็กโทมิเนดอนนีฟานเดอร์เบกดีนเฮนเดอร์สันเอริกไบยี่